มาแม่ยาย
บ่
ข้อยตำบักหุ่งมาสู่กินเนี่ย แซ่บคือหยังนี่
ข้อยกินข้าวบ่ลง
เป็นหยังคือสิกินข้าวบ่ลง ปวดแข้วติ
ข้อยกินข้าวบ่แซ่บ
เจ้าเป็นแนวใด
ข้อยบ่เป็นหยังดอก ข้อยบอกเจ้าไปเจ้าสิเคียดให้ข้อยบ่
บ่เคียดดอก
ข้อยกินข้าวบ่แซ่บ ข้อยกินข้าวบ่ลง ข้อยกินข้าวบ่ลงคักๆ ล่ะบัดนี้
เป็นอีหยังล่ะเนี่ย กินข้าวบ่ลง กินข้าวบ่ได้ มีแนวเดียวซั่นตั๊ว
แต่ว่าคันข้อยบอกเจ้าแล้วเจ้าจะเคียดให้ข้อยเด้
บ่เคียดดอกสาว เว้าโลด
เจ้าแน่ใจนะ
เออ
ข้อยอกหัก ข้างบ้านนะ เจ้าจำได้บ่ ข้อยมองลาวไว้ตั้งบักโดนแล้วแม่เอา มื้อเช้านี่จั่งใดเขามาแต่งกันเนาะเหรอ โอ้
ผู้ใดนะ
เดี๋ยว เจ้าคือบอกสัญญากับข้อยว่าเจ้าสิบ่เคียด
ข้อยบ่ทันได้เคียด ข้อยถามเจ้าซื่อๆ เนี่ย ผู้ใดเป็นอีหยัง
อ้ายข้างบ้านนั่นเด้
ลาวเป็นหยัง
ข้อยจอบลาวไว้แต่โดนแล้วเนาะ บัดนี้จั่งใดจั่งใดข้อยสิพากันไปแต่งกันพะนะ โอ้ เอาเมียมาอยู่นำพะนะ โอ้
ก็หันมานี่เบิ่งกันนะ เจ้าว่าอีหยังก่อ ฮะ
ข้อยอกหัก
นี่ นี่ มันสิหักอยู่บ่อกอ่ะ ฮะ
เจ้าคือว่าเจ้าสิบ่เคียดให้ข้อย
กิน สิกินหรือบ่กินเนี่ย มันสิมาอกหัก อกบ่หักอยู่เนี่ย
เจ้าคือบอกว่าเจ้าสิบ่เคียดให้ข้อย
บ่เคียดดอก เอาอีกจักบาทบ่ ห่วย มันสิมาอันนั้นอันนี้อยู่นี่แหม นึกว่าอกหักบ่กล้าบอกผัวว่าจังซี่ติ
ข้อยก็บอกเจ้าแล้ว เจ้าคือว่าบ่เคียดนั่นน่ะ
โอ้ คักแน่เนาะ เพิ่นน่ะ อยู่นำผัวดีๆ บ่มักซะได๋เนาะ เอาอีกจักเพิ่งบ่
บ่
ห่วย
ข้อยกลับมาหันมารักเจ้าก็ได้ดอกเฒ่า ข้อยกลับมาฮักเจ้าก็ได้
เอากิน เนี่ย บ่มีผู้ใดประเสริฐเท่าผัวเจ้าของดอก นี่
เจ้าฮักข้อยอยู่จ้ะ
ฮักตั๊ว มีเมียผู้เดียวเนาะ คันมีเมียหลายคนก็แน่เว้ย คันมีเมียหลายคนก็สิฮักหลายคนอยู่นั่นแหล้ว นี่มีผู้เดียวเนาะ